นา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 คนคนคน
ร่วมค้นโดย สิงห์ คุณเห็นด้วยกับใคร อู ดอม หรือเคน ทุกความคิดเห็นมีสิทธิ์ลุ้น BMW 318i
ข้าขอขอบคุณสายน้ำแห่งนี้ ที่มีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติและสรรพสิ่งทั้งหลายขอขอบคุณ
แทบจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ ที่ก่อนเริ่มพิธีกรรม พวกเขาจะมาที่ลำธารเพื่อชำระล้างร่างกายให้สะอาด และเพื่อเป็นการบูชาคุณต่อธรรมชาติที่พวกเขานับถือ และหลังจากนั้นพวกเขาก็จะไปแต่งหน้าแต่งกายให้กลายเป็นอินเดียแดง ดูเหมือนว่าเขาเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ครับคือพื้นที่ที่พวกเขาเลือก พื้นที่ที่มีภูเขาล้อมรอบ แล้วก็มีลำธารอยู่ทางด้านโน้น ทันทีที่ฟ้ามืดลงและพระจันทร์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า พิธีกรรมก็จะเริ่มต้นขึ้น ตอนนี้พิธีกรรมใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เขากำลังนัดแนะขั้นตอนต่างๆกันอยู่
วันนี้เป็นการ เริ่มพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา ขอเชิญพี่ต้นนะครับ
ธรรมชาติคือโลกใบนี้ รวมทั้ง แผ่นฟ้าแผ่นน้ำทั้งดวงดาวและดวงจันทร์ เรา ขอ กล่าวคำว่าขอบคุณธรรมชาติที่ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ มาให้กับพวกเรา และต่อไปนี้ท่าน Medicine Man ของเรา จะทำพิธีกรรมอวยพรให้กับมนุษยชาติ
พวกข้าทั้งหลาย ได้มาทำพิธี กราบฟ้าดิน และ บวงสรวงดวงวิญญาณ ทุกสรรพสิ่งในโลก พวกเจ้าหารู้ไหม โลก ที่อบอุ่น ที่เจ้าได้อาศัยอยู่ กำลังจะพังพินาศ เพราะด้วยมือของพวกเจ้า
ที่เราทำตรงนี้เราอยากจะขอบคุณ
อืม
ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าทุกวันนี้ที่ทำให้เรามีกิน มีใช้
อืม
มี ปัจจัยที่จะไปเลี้ยงครอบครัวได้ ก็เพราะ
อืม
อินเดียแดง
กระโจมหลังนี้เป็นกระโจมหลังที่ใหญ่ที่สุด ในจำนวน5กระโจมที่ตั้งไว้ในคืนวันนี้นะครับ เขาบอกว่ากระโจมนี้เรียกว่ากระโจมหลังเหงื่อที่พวกเขาจะเข้าไปนั่งล้อมวงกันเพื่ออบสมุนไพรแล้วก็ขับสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย นอกจากนั้นก็เป็นการล้อมวงเพื่อพูดคุยถึงชีวิตการทำงานที่ผ่านมา นั่งอยู่ตรงนี้นะครับมันก็ บรรยากาศมันก็ จะร้อนๆนะมันร้อนเหมือนห้องอบซาวน่าอย่างเงี้ย
ครับครับ
มีกลิ่นด้วยตอนนี้มีกลิ่นแบบกลิ่นสมุนไพร ขายของเนี่ยเคยเจออินเดียแดงจริงๆมาซื้อของ
อินเดียแดงเปรูกับเอกวาดอร์
คือเขาอยากเห็นว่าทำไมที่เมืองไทยมีแบบนี้ เขาจะเอา หัวหน้าเผ่า มาตั้งชื่อให้พวกเรา
โอ้
ตั้งชื่อเป็นอินเดียแดงให้พวกเรา
อ๋อทุกคนน่ะ
อย่างคนที่นั่งอยู่ในเนี้ย ใครบ้างที่แบบจากไม่มีเลย จนกระทั่ง ทำมาหากินที่เกี่ยวกับเรื่องอินเดียแดงเนี่ยจนกระทั่งมีขึ้นมาบ้าง
เกือบทุกคนน่ะ
ผมขอพูดถึงคนคนหนึ่งนะครับผมเห็นมาตั้งแต่ที่เขาเรียนราม แล้วก็ทุกวันนี้นะครับ เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับมีบ้าน log home
อืม
คือแมนกัสโคโลราโด ซึ่งบ้าน log home เนี่ยทั้งคาวบอยทั้งอินเดียเราใฝ่ฝันกันอยากจะมีนะแต่เขามีแล้ว
อืม
แล้วเขาก็มีรถกระบะ four wheel ขี่
มีรถ3 คันเก่า1 คัน
อ่า
กึ่งเก่ากึ่งใหม่1
แล้วก็
คันแล้วก็ใหม่เอี่ยมอีก1 คัน
มีเมีย4 คน ที่เขาใฝ่ฝันไว้
ท่ามกลางเสียงกลองที่หนักแน่นเร้าใจ ดูเหมือนว่าจะช่วยปลุกจิตวิญญาณความเป็นอินเดียแดงที่อยู่ในกายของพวกเขาได้เป็นอย่างดีนะครับ พวกเขาเรียกพิธีที่กำลังเต้นรำอยู่นี้ว่าพิธี Moon Dance ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการเซ่นสรวงบูชาธรรมชาติ และความเป็นอินเดียแดงที่พวกเขานับถือ
พี่ขอมอบ ช็อกเกอร์ให้น้องนะ ให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิต
มีแลกของอันนี้คืออะไรครับ
เราทำมันขึ้นมาเพื่อระลึกกัน
ขอให้ออเดอร์เยอะๆรวยๆมากๆนะ
ผลที่พี่ๆได้ให้ผมมาให้ กลับเป็นหมื่นเท่าและแสนเท่าครับผม
ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะไม่เป็นเงินนะ
ขอให้พี่รันมีสุขภาพแข็งแรงครับผม
ยอดยามัน
ครับ
เป็นยอดยามัน
เป็นของที่ตัวเองรัก สังเกตดูได้ว่า จะหยิบออกมาจากคอบ้าง จากนิ้วบ้าง ซึ่งของอันเนี้ยเราจะไม่กำหนดมูลค่าว่าจะมีราคาเท่าไหร่ อันนี้ให้วัดเลย ขอให้วัดเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ สู้กับภัยอันตราย หลังจากที่แลกกันแล้ว เราก็จับมือเพื่อเป็นการบอกว่าพิธีกรรมนี้เสร็จสิ้นแล้วนะ แล้วก็ลาจากกัน คงจะพบกันใหม่อีก โดยที่การจับมือก็จะผสานกันแบบอินเดียนแดง
ผมขอมอบสิ่งนี้นะครับ ให้กับป๊อปเป็น ของที่ระลึกงานนี้ด้วย แล้วก็จากใจผมด้วยนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ป๊อป สุขภาพแข็งแรงฮะจิตใจชื่นบานนะครับ คิดหวังสิ่งใดประสบผลสำเร็จนะครับ ขอบคุณมาก
ก้อนหินศักดิ์สิทธิ์ผมให้ต๋อง
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงจิตใจเบิกบาน สู้ไปได้อีกหมื่นปีครับ
<laughs>
นี่เท่ากับว่างานคืนนี้เนี่ย เสร็จสิ้นละ
เสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ
ตอนนี้กระโจมทั้ง5หลังที่พวกเขาร่วมแรงร่วมใจกันตั้งขึ้นเมื่อวานนี้รื้อถอนออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเขากำลังช่วยกันเก็บของแล้วก็ทยอยกันกลับบ้าน
โลกนี้เรื่องราว
กลับไปใช้ชีวิตในโลกของความเป็นจริง
เก็บงำความหมายซ่อนอยู่
เรามาที่นี่แล้วก็เพื่อจะซึมซับ บรรยากาศและธรรมชาติให้มากที่สุด
ไม่รู้
เรากลับกรุงเทพเราจะได้มีกำลัง ต่อสู้
คนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปด
สำหรับคนูที่ไม่ได้มีความสนใจหรือว่าศรัทธาในวิถีชีวิตแบบอินเดียนแดง พิธีกรรมที่ผ่านสายตาท่านผู้ชมไปนั้นก็คงจะไม่มีสาระอะไรที่ชวนให้จดจำนะครับแต่สำหรับอินเดียนแดงพันธุ์ไทยกลุ่มนี้คำว่าอินเดียนแดงนั้นยังหมายรวมถึงแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศรัทธาในการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างอิสระและการแสดงกตัญญูกตเวทิตาต่อวิถีชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งที่ให้ชีวิตกับพวกเขานี่แหละครับอินเดียนแดงพันธุ์ไทยสวัสดีครับ
เขาเดินทางเพื่อมอบรอยยิ้มและความสุขให้ผู้คนทั่วแดนดอย เขาคือตือโพ เบิร์ดธงชัยของคนกะเหรี่ยง
ตือโพนี่ในหมู่คนกะเหรี่ยงนี่ ขนาดนั้นไหม
ก็ตอนนี้ ครึ่งของพี่เบิร์ดละ
คนค้นคน อังคารที่ 22 เมษายนนี้ 4 ทุ่ม ทาง Modern Nine TV
ชีวิตนั้นมีหลายตอน มีความซับซ้อนซ่อนอยู่ เคยตั้งคำถามเคยอยากไปดูไม่รู้เมื่อไหร ได้เป็นเหมือนเงาตามกัน เผชิญคืนวันข้างใน ได้เก็บมาคิดได้มองชีวิตเข้าใจ ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็นอยากเย็นจะยอมดิ้นรนคนคนคน อยากเย็นจะยอมดิ้นรนคนคนคน อยากเย็นหรือว่าวกวนคนคนคน